8:26ก็ ขอโอกาส หลวงพ่อครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ หมู่ใหญ่ที่เคารพ ทุกรูปทุกนาม ที่มีเมตตาจิตเมตตาธรรม มาร่วม งานปฏิบัติธรรมประจำปี ลานธรรมนำปัญญา ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยม ผู้ใจบุญใจกุศลในช่วงเช้า เมื่อคืนนี้ก็ ฤดูกาลเดือนปีก็อำนวยความสะดวก ให้ความชุ่มเย็น ช่วงเช้ามาก็เป็นบุญซุ่มบุญเย็น บุญค้ำบุญชู ผู้ใจบุญทั้งหลาย นั่งตามสบายโยม ช่วงเช้า เราก็ได้ทำบุญตามหน้าที่ของชาวพุทธ ผู้นับถือพระพุทธศาสนา <coughs> ได้บำเพ็ญมา หลายยุคหลายสมัยตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเรา ก็ยังไม่ลดไม่ละไม่เลิกไม่ถอน ถึงจะมีเรื่องราวข้อมูลอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ยังฝ่าฟันอุปสรรค สำหรับผู้มีศรัทธาแล้วไม่มีเงื่อนไขที่จะ ถดถอย หรือท้อย่อท้อ ในการบำเพ็ญบุญ งั้นพวกเราทั้งหลาย ก็ขอให้สร้างภูมิคุ้มกันสร้างภูมิต้านทานให้ดี ทั้งสุขภาพร่างกายจิตใจก็สร้างภูมิต้านทานด้วยการรับประทานอาหาร ที่มีวิตามินโปรตีน มีสุขภาพพลานามัยเข้มแข็ง ต่อสู้กับโรคโควิด ถึงใครจะได้ สัมผัส หรือได้รับเชื้อก็ไม่เป็นไร ขอให้ภูมิคุ้มกันให้ดีภูมิต้านทานที่ดี <coughs> สำหรับภูมิต้านทานที่ดีที่สุดคือภูมิธรรม ภูมิสติภูมิปัญญา ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้แนะนำคำสอน <coughs> มาตลอด นี่เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด ไม่เป็นโรคภูมิแพ้ ถึงจะเป็นโรคภูมิแพ้ทางสังขารร่างกายดินฟ้าอากาศ ฤดูกาลเดือนปีก็ไม่เป็นไร เราก็หาหยุกหายามาทาน ตามหน้าที่ของเราบริหารไป แต่บุญบริหารนี่เป็นบุญบริหารข้ามวัฏสงสารข้ามภพข้ามชาติได้ มีพื้นฐานที่ดี ในสังคมของพวกเรา เริ่มตั้งแต่ทานนามัยนี่ บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน เสียสละวัตถุข้าวของปัจจัยสี่ต่างๆ มีจีวร เครื่องนุ่งเครื่องห่มเพื่อปกปิดสังขารร่างกาย ของฆราวาสญาติโยมเหมือนกัน พระสงฆ์องค์เณรก็เป็นจีวร ญาติโยมก็เป็นผ้านุ่งผ้าห่ม กางเกงเสื้อผ้า นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญทางกาย เป็นปัจจัยสำคัญทางกายเหมือนกันจะทิ้งไม่ได้ เราก็ต้องทำต้องบริหารไป <coughs> ปัจจัยที่สองคืออาหารบิณฑบาต ทุกท่านก็ได้ทำแล้ววันนี้ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยศีลด้วยธรรม ไม่ได้ไปเข็นไปฆ่าไปจองไปจำ ไม่ได้ทำผิดศีลผิดธรรมอะไร มีความบริสุทธิ์นี่แหละเป็นกำลังส่วนหนึ่ง เป็นภูมิคุ้มกันส่วนหนึ่ง ที่เราทำกัน นี่เป็นขั้นพื้นฐานเรียกว่าทานนามัย ปัจจัยที่สาม คือเสนาสนะทุกท่านก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้าง บันไดขึ้นสวรรค์ เมื่อคืนนี้ก็ ตี 3ก็ได้ไปสวดมนต์ทำวัดได้อานิสงส์ ได้ขึ้นไปสู่ที่สูงได้ ถ้าไม่มีบันได ก็อาจจะปีนป่ายขึ้นยากหน่อย แต่นี่เพราะกำลังศรัทธาของญาติโยมได้สร้างบันได ได้หาทุนทรัพย์ คนละเล็กละน้อย เป็นความสามัคคีบุญ เหมือนกับปลวก เขาก่อร่างสร้างตัว สร้างที่อยู่อาศัยของเขาเขาก็คาบคนละเม็ดสองเม็ดจนเป็นจอมปลวกใหญ่ได้ พลังบุญก็เหมือนกัน นี่น่าอนุโมทนาศรัทธาญาติโยม ที่เป็นพลังบุญพลังใหญ่ จะอยู่ใกล้อยู่ไกลขนาดไหนก็ยังมา พบกัน ก็ว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันไปสวรรค์ด้วยกัน เป็นบุญนิธิเป็นมูลนิธิ ที่เราสร้างกันไว้แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละบ้านแต่ละเมือง ทั่วประเทศไทย บางคนก็ล้นจนไปถึงต่างประเทศ บุญออนไลน์ก็มีทุกวันนี้ บุญออนไลน์นี่สะดวกสบาย โอนเข้าธนาคารไหนก็ได้ นี่เขามูลนิธิบุญนิธิ เป็นบุญเป็นกุศลขอให้ตั้งจิตตั้งใจทญาติโยม เป็นพลังบุญของพวกเรา ฉะนั้นเสนาสนะนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญ เป็นที่หลับที่นอนเป็นที่อยู่ที่อาศัย <coughs> ของฆราวาสญาติโยมด้วยเป็นบ้านเป็นเรือนถ้ากุฏิวิหารก็เป็นที่พักอาศัยของนักบวชนักพจน์ เพื่อจะ เดินจงกรมนั่งสมาธิ เพื่อจะบำบัดเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายทั้งปวง เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน ถ้าจะไปอยู่ถ้ำอยู่เหวเหมือนกับครั้งพุทธกาลก็ไม่ได้ ถึงอยู่ถ้ำอยู่เหวก็มีคนใจบุญไปภาวนาพระพุทธเจ้า อยากสร้างวัดบุพารามอยากสร้างวัด เชตวันมหาวิหาร อยากสร้างวัดไผ่เวรุวัน ก็สร้างขึ้นให้พระสงฆ์องค์เณรนักบวชนักพจน์ได้พำนักได้พึ่งพาอาศัย ในปัจจัยต่างๆก็เป็นสิ่งสำคัญทางกาย เขาเรียกว่าเสนาสนะ <coughs> นี่ก็ส่วนหนึ่ง ปัจจัยที่สี่คือหยูกยารักษาโรคเหมือนกับอาตมาไอแฮกๆวันนี้ คุณโยมทั้งใส่ข้าวบะ ข้าวด้วยใส่ยาลงไปในบาตรด้วยวันนี้ ใส่ยาอมก็ขออนุโมทนาเด้อ คุณโยม <laughs> คุณโยมผู้ใจบุญ พอได้ศีล ได้ยินเสียงไอเท่าไหร่ก็มาระงับทันทีเลย นี่เป็นการถวาย ปัจจัยสี่ ที่ทุกท่านได้ทนุบำรุง ได้ส่งเสริมในบวรพุทธศาสนาล้วนแต่เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นบุญ ของพวกเราทั้งหลาย ฉะนั้นใบบุญนี่เป็นใบสำคัญด้วยญาติโยม ใบบุญนี่ เหมือนกับใบสำคัญที่เราอยู่ในโลกนี้ จะเป็นบัตรประชาชนเป็นทะเบียนบ้าน เป็นใบทะเบียนสมรสเป็นใบ โฉนดที่ดินก็เป็นใบสำคัญเป็นสักขีพยานเป็น เจ้าของกรรมสิทธิ์ ที่จะอยู่ได้สะดวกสบาย มันเป็นขั้นตอนแต่ละใบแต่ละอย่าง ก็ไม่เป็นไร แต่ใบบุญนี่เป็นใบสำคัญ ใบสามารถอ้างในภพนี้ภพหน้าได้ อ้างในชาตินี้ชาติหน้าได้ นี่ใบบุญนี่ ใบบุญสุนทรทาน ทุกท่านถึงทำบ่อยๆบำเพ็ญบ่อยๆทานนามัยนี่ เป็นกั้นพื้นฐานแม้แต่ ผู้ใดจะมาบำเพ็ญพจน์ผู้ใดจะมาเป็นนักบวชนักพจน์ผู้ใดจะเป็นมาเป็นพระโพธิสัตว์ ต้องสร้างอย่างนี้ก่อน เสียสละออก เหมือนกับพระคุณเจ้าพระลูกพระหลานก็เสียสละครอบครัวไม่มีเย้ามีเรือนเป็นอนาคาริกเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว เป็นผู้ออกจากเรือนออกจากคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็ส่งเสริม ถ้าได้ลูกชายได้บวชจะสึกเด้อท่านเจ้าหัว ท่านยาคู ท่านอาจารย์ อย่าสึกออกมาเด้อมันทุกข์มันยากมันลำบากมันคับแคบชีวิตฆราวาสญาติโยมนั่น แต่บางองค์ก็ไม่ ฟังไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ถึงขั้นสุดยอดซึ่งสูงสุด ตอบโจทย์ตัวเองยังไม่ได้ก็ลังเลสงสัย เขาว่า บางทีก็รักพี่เสียดายน้อง เคยได้ยินไหมคุณโยม เขาว่ารักพี่เสียดายน้อง พี่ก็รักน้องก็รัก ทางโลกก็อาจจะเอาทางธรรมก็จะเอาไง เคยเป็นสภาวะความรู้สึกเป็นนางบันทองสองใจไหม ได้ยิน เรื่องขุนช้างขุนแผน นี่นางบันทองสองใจ หรือเรื่องพระรักพระราม ถ้าพระรักพระรามก็เป็นเรื่อง นางสีดา แต่พระลักษณ์ก็ไปถูกหอก ก็ไปหลงนางสีดา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็อย่าไปถูกหอกถูกดาบ ถูกปืนผาหน้าไม้ อย่าไปทิ่มไปแทงกัน หอกดาบอยู่ที่ไหนหอกดาบคือความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาความพยาบาท มันทิ่มมันแทงกัน ที่มันทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เห็นหน้าเห็นตาไม่เห็นพ่อเห็นแม่กัน ไม่เห็นพี่เห็นน้องกันนี่เพราะ ตรงนี้แหละความโลภ บางทีก็โลภอยากได้มรดกตกทอดวางแผนสิ่งต่างๆนานาที่จะได้มาวัตถุข้าวของ เป็น วัตถุนิยมหรือเป็นอามิส ที่จะทิ่มแทงได้ แต่อามิสถ้าศึกษาแล้วให้เป็นคุณเป็นประโยชน์ก็ได้ นี่เหมือนเราทำนี่อามิสทั้งนั้นแหละ ข้าวน้ำโภชนะอาหารทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอามิส วัตถุสิ่งของมาแปรสภาพเป็นบุญ เป็นบุญนิธิเป็นทุนนิธิ ให้เราเป็นบุญที่สุด นี่สำคัญ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายถึงเสียสละ ทานนามัยนี่ บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน ศีลละไมบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ศีลก็คือสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจจัดระบบคัดกรอง ไม่ให้กระจัดกระจาย ถ้ากายวาจาใจกระจัดกระจาย เป็นสังคมที่วุ่นวาย สังคมที่ไม่น่าอยู่เป็นบ้านที่ไม่น่าอยู่ เป็นประเทศที่ไม่น่าอยู่เหมือนเขาเป็นกันทุกวันนี้ เอามาปนเปื้อกันหมดเอามาผสมผสานศาสนานั้นศาสนานี้ จน ไม่มีเอกลักษณ์ของศาสนาพุทธ เดี๋ยวนี้ ปนเปื้อกันไปจน ไม่มีเมตตาเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แล้วก็ไปสรุปว่าศาสนาไหนก็สอนให้คนดีไม่ใช่หรอกคุณญาติโยม พูดเอาเฉยๆสมมุติเอาเฉยๆเพื่อจะหลอกคนทั้งโลก ศาสนาที่บริสุทธิ์ที่แท้จริงคือพุทธศาสนา สอนให้หลุดให้พ้นสอนให้มีเมตตาเกื้อกูล สอนให้สามัคคีดีกันสอนให้เห็นพี่เห็นน้องเห็นพ่อเห็นแม่เห็นครูบาอาจารย์ สอนให้อภัยซึ่งกันและกันไม่เข็นฆ่ากัน ผิดนิดผิดหน่อยก็ถือขันดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมา เหมือนเราจะถึงนี่เทศกาลปีใหม่สงกรานต์ ขอขมาลาโทษ ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ได้กำกายทางกายวาจาใจ ทั้งวจีกรรมมโนกรรม ทั้งกายกรรม ขอให้งดโทษซึ่งกันและกัน นี่เป็นลักษณะของชาวพุทธเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถูกต้องดีงาม ที่เราทำกัน นั่น ท่านศีล ทำให้สวยทานทำให้รวยท่านว่า ศีลนี่ใครเป็น ผู้ไปประพฤติปฏิบัติและสวยตลอดกาลสวยอมตะ ทุกท่านอยากสวยอมตะไหมเหมือนกับพระเนี่ย พระคุณเจ้าสวยอมตะ งามอมตะ งามแล้วดูก็ไม่เบื่อ เห็นไหม ถ้าใคร ไปทัศนานั้น สมณานันจะทัศนังการได้เห็นสมณะเป็นมงคลท่านว่า เป็นมงคลได้พูดได้จา ในสมณะสีพราหมณ์นั้นท่านก็บอกแนะนาง แนะแนวทางทางสวรรค์ให้ ไม่ได้แนะทาง ที่มันเป็นขวากเป็นหนามเป็นทางตกนรกรกรุงรัง พระพุทธเจ้าหรือพระคุณเจ้าทั้งหลายที่เป็นสาวกสาวิกา ท่านแนะนำทางสวรรค์ให้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ได้มาวันนี้ได้มาบำเพ็ญบุญวันนี้นี่ ได้บำเพ็ญให้ครบสูตร เหมือนกับรับประทานอาหารให้ครบหลักโภชนาการ มันจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีมีภูมิต้านทานที่ดี บางคนทำบุญไม่ครบหลักโภชนาการ เห็นไหมทานก็ไม่มีศีลก็ไม่มี ภาวนาก็มีภาวนาใหม่นี่ ภาวนาใหม่เป็นบุญ นิธิที่ยอดเยี่ยม เป็นยอดของบุญถ้าใครภาวนา จะหาวัตถุสิ่งของมาไม่เป็นบาปเป็นกรรมก็ เพราะทุกท่าน เป็นคนภาวนา คนภาวนาคนนึกคนคิดเป็นสถาปนิกสถาปนิก สร้างสรรค์ ธาตุขันธ์ก้อนนี้ให้บริสุทธิ์ผุดพองให้แผ่วพราวเหมือนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ท่านสร้าง จนอัฐิธาตุ เวลาละสังขารไปแล้วอัฐิธาตุใสแจ๋ว นั่น จนเข้าบรรจุใน เจดีย์ที่ต่างงานสวยงาม แล้วเป็นปูชนียสถานเป็นที่กราบที่ไหว้ได้ ถึงละสังขารล่วงลับดับขันไปแล้วทางธาตุทางขันธ์เคลื่อนไหวไปมาไม่ได้แต่ว่า อัฐิธาตุของท่าน เกิดเป็นพระธาตุ ใส สวยงาม เป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้นมา ปรากฏให้พวกเราได้เกิดศรัทธาเกิดความเชื่อความเลื่อมใส เป็นสิ่งสำคัญเพิ่มเติมให้พวกเราได้เป็นพลังบุญพลังกุศล นี่สำคัญมากคุณญาติคุณโยมวันนี้ ทุกท่านได้บำเพ็ญแล้ว ทานนามัยถ้าได้บำเพ็ญแล้ว ได้สมบูรณ์แบบ ศีลมัย ก็เป็นผู้สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ ไม่ให้กระจัดกระจาย ไม่ให้ มีความบกพร่อง เป็นการจัดสรรครบถ้วนจัดให้ตนเองให้ดีให้สมบูรณ์ นั่น ภาวนาใหม่ ทุกท่านก็ได้บำเพ็ญภาวนานั่งสงบกับพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าก็ดีดีแนะนำตั้งแต่เช้า ทำอานาปานสติทำอารมณ์อย่างนั้นนะอย่าพูดจัดการนะมันจะฟุ้งซ่านนะ สำรวมระวังสังวรไปไหนมาไหนให้มีสติสติ นั่น สติก็มีสตังใช้ ถ้าไม่มีสติก็ ไม่รู้เป็นยังไงแหละทีนี้ ก็ไม่มีสตังใช้รุดลุ่ยไปทั่ว ฉะนั้นวันนี้ทุกท่านได้มาบำเพ็ญแล้ว ก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศล ทำบุญบุญก็รักษาทำบุญ แล้วบุญก็คุ้มครอง ขอให้ทุกท่าน ทุกเจ้าภาพจงเจริญเจริญ ด้วยทรัพย์สมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติทุกรูปทุกนามทุกท่านเทอญ
ยะถาวะริวหาปูราปาริปูเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา สัพพะโรโค วินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติ อายุ วันโนสุขัง หาลังหายัญจะโคทากินาทินา สุปฏิทิตัง ทีคารตังหิตายาสาทานาโสอุปกปติ โสยาติธัมโมจายังนิทัสสิโต ปุรารา หารัญจาภิกุนามานุปตินัง หิปุญญังปัสสุตังหัตถปะกันติอายุโทภลโททีโล โทปฏิภาณโท ทุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัสสติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายทุปปัสสติติภวตุสัพพมังคลัง สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพ สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต